วันนี้จันมีเมนูมาแนะนำว่าน้ำตัวนี้สามารถที่จะดื่มกับอะไรได้บ้างนะคะ แค่เปิดฝาแล้วก็เทก่อนอันดับแรกแนะนำว่าให้ทานแบบเย็น หรือไม่ก็เติมน้ำแข็งเข้าไปนิดนึง เพียงเท่านี้แล้วก็กินได้เลย เติมโซดาเข้าไปนะคะ ถ้าชอบความซ่ามากๆ ก็ใส่ตัวโซดาเข้าไปเยอะหน่อย แล้วก็เติมน้ำแข็งเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะได้ความสดชื่น มีแค่น้ำผึ้งกับมะนาว ให้ผสมมะนาวกับน้ำผึ้งก่อนนะคะ มันจะได้ละลายให้หมด จากนั้นก็เติมน้ำจิงจูฉ่ายของเราไปได้เลยค่ะ เทเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ top ด้วยน้ำจิงจูฉ่ายคั้นสดออร์แกนิกของเราค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่หอมเพราะมันหอมทั้งน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็กินง่ายด้วย เพิ่มความอร่อยและสดชื่น แค่นี้ก็ได้อีกหนึ่งเมนู เทน้ำผลไม้รวมลงไปก่อน จากนั้นก็ top ด้วยน้ำจิงจูฉ่ายได้เลย ใส่น้ำแข็งแล้วก็คนนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำผลไม้รวมผสมจิงจูฉ่าย เปิดฝาใส่ไปเลยค่ะทั้งขวดแบบนี้ จากนั้นก็ top ด้วยน้ำจิงจูฉ่ายคั้นสดเช่นเดิม นี่ค่ะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำเข้ากัน